เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า บ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยติดถนนลาดยางพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับมีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ตัวบ้านนี้สภาพดีอยู่นะครับสภาพดีพร้อมอยู่ครับบ้านยกพื้น ภายในสะอาดครับพร้อมเขาอยู่ได้เลยพื้นที่เยอะด้วยสองไร่กับอีกเก้าสิบห้าตารางวาทำบ้านไร่บ้านสวนกันได้เลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังเป็นพื้นที่ว่างและวิวทุ่งนา มีที่เหลือไปทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับแปลงนี้ อยู่ตำบลหาดกรวดนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย บ้านสภาพดีพร้อมอยู่ครับพื้นที่สองไร่เก้าสิบห้าตารางวาถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนราคาเปิดมาที่สองล้านหกแสนบาทนะครับราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ ตัวบ้านสภาพดีพร้อมอยู่ครับสนใจสายตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ